สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ช่องนิวสายเขียวหรือ NSK Channel นะครับ วันนี้ครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาแยกหน่อครับ เจ้าเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับต้นนี้นะครับก็จะมีอายุประมาณปีกว่านะครับ ไปดูครับจะเป็นต้นไหนครับไปก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวกอนี้เลยนะครับ ก็จะใหญ่มากๆนะครับ ตอนนี้เขาก็มี หลายหน่อครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแยกหน่อเจ้าต้นนี้กันนะครับ ก็ จะได้กี่หน่อครับ เดี๋ยวก็มาดูกันครับ เดี๋ยวก่อนอื่นครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตยกออกไปข้างนอกก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ย้ายออกมาจากด้านในเรียบร้อยครับ เอาไว้ด้านนอกนะครับ ก็จะทำการค่อยๆครับหรือ ดิน วัสดุปลูกเก่าเขาออกก่อนนะครับ เพื่อให้เห็นข้อต่อครับ เราได้ตัดออกง่ายๆนะครับโอเคเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะค่อยๆนะครับ เอาดินเขาออกก่อนนะครับ เอาให้เห็นหน่อเลย ครับ ตอนแรกผมก็จะเขี่ยนะครับ แต่ว่ามันจะใช้เวลานานนิดนึงครับ ผมก็เลยยกออกจากกระถางเลยนะครับนี่ก็อยู่ในสภาพนี้นะครับ ก็จะทำให้เรา เขี่ยวัสดุปลูกออกได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมก็จะเขี่ยวัสดุปลูกครับ ออกให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อสามารถนำมา ผสมดินปลูกต่อได้นะครับ ส่วนอันไหนที่ติดรากก็เยอะครับ ผมก็จะใช้น้ำฉีดออกจากรากเขานะครับ แต่เบื้องต้นก็เอา นี่ครับวัสดุปลูกออกให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมรื้อวัสดุปลูกออกให้มากที่สุดแล้วนะครับ ตรงส่วนที่ วัสดุปลูกเขามีรากฝอยเยอะๆนะครับ ผมก็จะเอาน้ำนะครับ ลดเลย เอาดินเขาออกนะครับ จะได้เห็นหน่อเขาชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ โอ้หน่อใหญ่ใหญ่มากครับ มีหน่อใหม่โผล่มาด้วย ก็ลดไปครับ ก็ สำหรับรากฝอยก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเจ้าพวกเสน่ห์จันทร์เนี่ยเรา อบหรือว่าชำน้ำรากเขาก็ออกมาไวอยู่แล้วนะครับ หลังจากเรารดน้ำแล้วเราก็เห็นข้อต่อเขาชัดเจนนะครับ ผมก็จะค่อยๆตัดเขาออกมาทีละหน่อนะครับ โดนรากเขาก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวรากเขาก็จะเกิดมาใหม่ครับ เพราะว่ารากต้นแม่เขาเยอะแล้วนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ติดรากมาเยอะมากนี่ครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปสรุปตอนท้ายนะครับ ว่าเราจะได้กี่หน่อครับตอนนี้ระหว่างนี้ผมก็ขอจะทยอยไล่ตัดหน่อเขาก่อนนะครับ โอเคครับ ผมก็ได้ทำการแยกออกจากต้นแม่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูยอดต้นแม่ก่อนนะครับ ตัวนี้คือยอดต้นแม่นะครับ ที่ผมก็ตัดไว้ประมาณนี้ครับ ยกยอดเขาออกมา ก็เหลือตาติดไว้เยอะอยู่นะครับ แล้วก็มีต้นหน่อนี้ครับที่งอกออกมากลางต้น ผมก็ จะเอาติดไว้กับต้นแม่นะครับนี่ครับใบที่แต่งออกก็เยอะพอสมควรนะครับ นี่ครับทาปูนแดงเรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวอีกท่อนล่างของเขานะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเหลือกี่ตานะครับ ผมก็จะ นำไป ชำต่อนะครับเผื่อมันจะขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นหน่อที่แยกออกมาครับ ไปดูกันเลย นี่ครับตัวนี้ก็คือหน่อทั้งหมดที่ผมแยกออกมานะครับ ก็คือในการแยกเสน่ห์จันทร์ประกายดาวต้นใหญ่ๆเนี่ยถ้าเกิดใช้มีดตัดอ่ะมันก็จะยากนิดนึงครับ ผมก็เลยใช้โดยวิธีการ หักออกมานะครับ เพื่อได้รากเขาออกมาได้เยอะขึ้นนะครับผมพาดูต้นแรกก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้คือหน่อต้นแรกครับ จะใหญ่นิดนึงนะครับ ใหญ่มากนะครับ นี่แบบนี้ครับ ก็จะมีหน่อติดมาด้วยหลายหน่อเลยครับ ประมาณ3 4 5 6 หน่อครับ ประมาณนี้เยอะครับ <laughs> โอเค1หน่อครับ มาดูหน่อที่2ครับ นี่อันนี้คือ ติดหน่อที่2ครับดูใบก่อนนี่ครับ ติดชมพูมาเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้คือหลอดใหม่ของเขานะครับ แล้วก็ นี่ครับช่วงรากของเขา มีตาหน่อติดทุกต้นเลยนะครับเรามาดูนี้ครับ อันนี้จะเป็นหน่อเล็กหน่อยนะครับนะครับ หน่อที่3นะครับ ต่อไปหน่อที่4ครับตัวนี้โอ้โหใหญ่เหมือนกันครับตัวนี้หน่อที่4เนี่ย เขาก็จะมีลูกติดมาเยอะพอสมควรนะผมก็ดึงลูกเขาออกแล้วหลายต้นอยู่นะครับ แล้วก็จะเหลือลูกติดไว้ นี่ครับหลายหน่อเหมือนกันนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ สีนะครับต่อไป หน่อที่5นะครับนี่ครับ ก็ ยาวใหญ่เหมือนกันนะครับ หน่อที่5นะครับ รากเยอะนะครับ ต่อไปมาดูหน่อที่6นะครับ นี่เป็นหน่อที่6นะครับ สวยเหมือนกันนะครับ ลายชมพู หน่อที่7นะครับตัวนี้ผมตัดออกมาต้นแรกครับ ก็ไม่ได้รากเข้ามานิดนึงนะครับ นี่ แต่ก็ต้นถือว่าใหญ่นะครับนี่ครับ ดูความชมพูครับ ต่อไปหน่อเล็กนะครับ หน่อเล็กก็คือเป็นหน่อที่8นะครับนี่ครับ รากเขานะครับ แล้วก็ใบเขา ครับกำลังพอดีนะครับ แล้วก็หน่อที่9นะครับ หน่อนี้ก็จะออกเป็นแบบกายนิดนึงนะครับ ชมพูเขาจะเยอะกว่าหน่ออื่นนะครับนี่ครับรากเขาเยอะ ครับ นี่คือหน่อที่10นะครับ หน่อเล็กๆครับ แต่ชมพูสวยมากนะครับ แล้วก็หน่อที่11ครับตัวนี้ ก็มีติดชมพูมานิดหน่อยนะครับ สวยครับนี่ครับใบแรกเขา รากเยอะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหน่อที่หลุดออกมานะครับตอนที่ผมดึงออกมานะครับก็จะเอาไปอบต่อครับเผื่อว่าจะขึ้นได้อีกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูวัสดุปลูกกันครับ ตัวนี้ก็คือวัสดุปลูกที่ผมใช้นะครับตัวเนี้ยผมจะเป็นมะพร้าวสับผสมกับขุยมะพร้าวแช่น้ำนะครับ ผมจะแช่น้ำสัก 2-3 วันนะครับเปลี่ยนน้ำนะครับแล้วก็ตากแดดแล้วก็นำมาผสมเพอร์ไลท์ไว้นะครับเป็นมะพร้าวที่ผมผสมไว้แล้วนะครับก็จะมีขุยมะพร้าวมะพร้าวสับเพอร์ไลท์นะครับแล้วก็ตอนใช้งานเนี่ยผมจะมาผสมกับปุ๋ยมูลไส้เดือนเพิ่มเติมนะครับผมก็ใส่ปุ๋ยอะไรช้าลงไปผสมด้วยนะครับนิดนึงครับไม่เยอะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ คนให้เข้ากันเลยนะครับโอเค ครับก็ผสมเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหรือว่ามีหินภูเขาไฟก็ใส่ลงไปด้วยก็ได้นะครับและผมก็จะเอาดินเก่าเนี่ยที่ผมรื้อจากสิริจันทร์ต้นเก่าครับมาผสมด้วยนะครับนี่ จอกก็เป็นอย่างนี้ครับก็จะโปร่งมากครับนี่รดน้ำน้ำไม่ขังแน่นอนนะครับแล้วก็สามารถเก็บความชื้นได้ดีนะครับระบายน้ำได้ดีด้วยนะครับส่วนกระถางเนี่ยผมใช้เป็นตัวนี้ครับ กระถาง 7.5 นิ้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมีแต่ไซส์นี้ที่เยอะๆนะครับก็จะใช้ไซส์นี้ เพาะ ต้นหน่อเขาทั้งหมดเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปเพาะกันเลยครับครับเบื้องต้นนะครับ ผมก็จะเอาดินใส่ลงไปเลยอันนี้ผมไม่ได้รองก้นด้วยอะไรเลยนะครับเพราะว่า วัสดุปลูกอย่างผมมันจะระบายน้ำได้ดีอยู่แล้วนะครับผมก็จะใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็ นำ ของเรา ตรีจันทร์ของเราครับใส่ได้เลยครับ นี่ครับก็ดินของผมเนี่ยก็คือจะผสมปุ๋ยอะไรเรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องผสมอะไรเพิ่มนะครับ ก็ใส่ไปได้เลยนะครับ นี่ครับก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ครับหลังจากที่เราใส่วัสดุปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็รดน้ำเลยครับก็จะรดให้ ชุ่มเลยนะครับเพราะว่านี่ครับ ให้ วัสดุปลูกเขาดูดซับน้ำได้ชื้นๆเลยนะครับ โอเคหลังจากชุ่มแล้วนะครับเราก็ รอสักพักหนึ่งนะครับให้น้ำเขาได้ระบายออกจากกระถางให้หมดก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอระบายเสร็จหมดแล้วนะครับเราก็ นำเขานะครับเข้าตู้อบเลย โอเคครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูต้นแม่เขานะครับตรงต้นปลายนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับตอนนี้ก็คือต้นแม่เขานะครับเป็นตัวส่วนยอดนะครับที่ผมหั่นออกมานะครับก็จะมีติดลูกที่เขาเกิดอยู่กลางต้นด้วยนะครับผมเอาติดไว้กับแม่เลยนะครับใบเขาก็จะเหี่ยวนิดนึงครับเสียหลัก ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเขาก็ฟื้นนะครับผมแล้วก็ตัวตอส่วนล่างนะครับผมไม่ได้หั่นนะครับผมก็ เอาใส่กระถางนอนไว้อย่างนี้เลยครับเผื่อว่าเขายังมีตาเหลือเขาก็อาจจะงอกขึ้นมาได้อีกนะครับ โอเค ครับเป็นไงบ้างครับกับการแยกหน่อเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับตอนนี้ก็เที่ยงพอดีครับอากาศก็จะร้อนนิดนึงนะครับ ก็แยกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็หนักเอาการนะครับเพราะว่ากอใหญ่มากเลยนะครับนี่ครับโล่งเลย จากแบบว่าตรงนี้ทึบๆนะครับตอนนี้โล่งแล้วนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องนิวสายเขียวหรือ NSK Channel ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ